นักข่าวพลเมืองวันนี้จะพาไปรู้จักกับวงดนตรีพื้นเมืองมังคละเภรีนะครับซึ่งเป็นวงดนตรีที่อนุรักษ์ไว้โดยกลุ่มผู้สูงอายุโรงเรียนลำดวนวัยใสติดตามจากรายงานครับ
วิถีชีวิต ความเชื่อทางพระพุทธศาสนา ถูกถ่ายทอดออกมาในนามมหรสพอันเก่าแก่ ผ่านเครื่องดนตรีโบราณ ที่สืบทอดมามากกว่า เจ็ดร้อย ปี ที่เรียกว่ามังคละเภรี ที่ยังคงส่งเสียงผ่านแนวคิด และวิถีชีวิตของคนในพื้นที่
มังคละเภรีเนี่ย มันเป็นการเรียกอย่างเป็นทางการ ชาวบ้านเรียกปีกลอง คำว่ามังคละเภรีไม่มีในศิลาจารึกสมัยสุโขทัยแต่มีคำว่าดำบงคำกลองในศิลาจารึกสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะครับอันนี้คาดว่านี่ก็คือตัวที่มาของคำว่าปีกลอง เมื่อตรวจสอบดูแล้วเนี่ยเครื่องดนตรีมังคละเภรีในประเทศไทยนะฮะ มันปรากฏเฉพาะถิ่นที่พูดสำเนียง สุโขทัย
ถ้ามีงานงานบวชงานมงคลอะไรเนี่ยก็ต้องใช้มังคละครับ วงดนตรีมังคละมันเป็นของโบราณโบราณมาคราวนี้ คนโบราณโบราณเขาก็ ตายไปหมดแล้วเราก็อนุรักษ์เขาไว้เพื่อสืบเนื่องต่อไปจากเราแล้วก็จะเป็นลูกหลานให้เขารับพระไปอีกทีนึง
สมัยก่อนเนี่ยเขาถ้าเขาบวชพระกันเนี่ยเขาจะมีการแห่ดองแห่ดองหมายความว่าเขาจะทำขวัญวันนี้ แล้วตกเย็นแล้วเขาจะแห่รอบบ้านรอบบ้านแล้วใช้เครื่องดนตรีมังคลานี่เป็น เป็นเครื่องแห่เครื่องแห่แล้วก็จะมีคนฟ้อนรำไปตามจังหวะเพลงสนุกสนาน
การรวมกลุ่มกันของกลุ่มผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ที่เข้ามาทำกิจกรรมร่วมกัน ผ่านการแสดงดนตรี พื้นบ้านมังคละเภรี จากโรงเรียนผู้สูงอายุ ในชื่อวงว่ามังคละรำดวนวัยใสครับ
ภูมิใจมากที่อยู่ในจุดนี้นะครับเราเราได้แสดงออกได้แสดงออกได้ ได้เกิดความสามัคคีได้รักกันในหมู่คณะในในในวงดนตรีอันนี้ นะครับแล้วก็โรงเรียนเราเราก็เป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีกันอยู่แล้วนะครับเราก็มีกิจกรรมอย่างนี้ ก็เป็นเป็นที่น่าภาคภูมิใจชอบใจที่เขาที่เขาเล่นเขาลำเราก็เลยไปลำไปไปไปเต้นไปลำแต่เขาเพราะว่าเราพอได้ได้ยินเสียงมังคลาแล้วมันรู้สึกปลื้มใจ
ชาวบ้านอำเภอพิชัยยังคงสืบสานดนตรีมังคละเภรี ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของอาณาจักรสุโขทัยที่แสดงออกถึงความเป็นชาวพิชัย เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์สืบทอดให้เป็นการละเล่นพื้นบ้านดั้งเดิม อันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ต่อไป นักข่าวพลเมือง ทีมอุตรดิตถ์ติดดาว รายงาน